ตรงนี้สิเป็น ท่าเรือบ้านเพครับ ไผสิไปเกาะเสม็ดก็คือมานั่งเรือหม้องนี้ สิเป็นสะพาน สิเทปูนเป็นสะพานยาว จากตาฝั่ง ออกไปทะเลยื่นออกไปประมาณ500เมตร เพราะว่าเรือโดยสารเพิ่นก็ต้องเทียบเข้า แต่ละจุด นักท่องเที่ยวไผสิไปเกาะเสม็ดก็คือซื้อตั๋ว ซื้อตั๋ว แล้วพากันย่างนำโล่นี้ไป ไปเรือนะครับ เรือโดยสาร ลำใหญ่เติบครับ มีอยู่สองชั้นก็มี ชั้นเดียวก็มี ส่วนมากก็สิมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศล่ะครับไปกัน เรือก็ใหญ่เติบ มองเห็นพู้นล่ะครับ อ้อมด้อม ภูเขาลูกใหญ่เติบเด้ แต่ว่ามันไกล มันเลยเห็นส่ำนี้ล่ะ ต้องนั่งเรือข้ามบ้านเพ อย่างเดียว คันซั้นไปบ่ได้ ซื้อตั๋ว ถ้านักท่องเที่ยวมา ในจังหวัดอื่นก็คือต้องมา ต้องไปนอนครับ ต้องไปกลับ ไปเช่าโรงแรม รีสอร์ทนอนอยู่พู้นล่ะครับ เกาะเสม็ด ต้องเอารถจอดฝั่งพี้ ฝากรถไว้ มีหม้องฝากรถ ถ้าผู้ใด อยู่เขตนี้ก็ไปกลับ ไปเช้าเย็นกลับ นั่งเรือแต่เช้าแล้วก็ 5 โมง 4 โมงก็กลับมา ได้คือกันครับ หาดมันก็สิงามกว่าฝั่งพี้ครับ หาดทะเลมันสิงาม เป็นหาดน้ำใส ทรายสีแดงๆ งาม บ่มีขยะนะครับ หาดบ่มีขยะ เพราะว่านักท่องเที่ยวมันบ่หลาย มันก็เลยเก็บขยะได้เร็ว หาดเกาะเสม็ด คนไทยเราก็บ่ค่อยไปดอก มีแต่ต่างชาติ บางประเทศก็ไปกันเป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์จั่งกลับก็มี เที่ยวหาดแถวนี้นะ หาดบ้านเพ หาดบ้านเพ เลยไปเป็นหาดสวนสน หาดสวนสน หาดบ้านเพติดกันครับ ต่อจากหาดเขาแหลมหญ้า หาดหัวแหลม หาดปากคลอง ทั้งหมดเลย มาทางนี้ก็สิตะวันออกก็เป็นหาดแม่พิมพ์ ไปก็เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เลยไปนี่ก็ต้องข้ามตลาดบ้านเพเข้าไป มันก็เป็นเชื่อมต่อครับ ไปทางพี้น่าสิไปเลาะไปเรื่อยๆ เป็นฮอด PMY ทางพี้ไปได้คือกัน ส่วนด้านหลังก็พุ้นละ ฮอดอำเภอแกลง มื้อนี้น้ำทะเลบ่แฮงครับ น้ำทะเลเบาๆ แต่ละมื้อนี่นั่งอยู่ที่เปียกเบิดครับ น้ำซัดขึ้นมา วันฝนตกนี่บ่ตกครับ จั่งมื้อนี้ครับ สบายดี คลื่นบ่แฮง ถ้าสิลงเล่นก็ต้องเลยไปทางพุ้นครับ สิเป็นหาดทรายครับ หาดก้อนหินหลาย อันตรายก้อนหินหลาย บ่เป็นตาลง หาดบ้านเพกับสวนสนมันอยู่ติดกันครับ ติดกัน สวนสนบ้านเพติดกัน แล้วก็ไผสิไปเกาะเสม็ดก็คือ ต้องมาขึ้นเรืออยู่บ้านเพครับ เกาะเสม็ดต้องมาขึ้นเรืออยู่บ้านเพ สิมีเรือรับจ้าง วิ่งไปกลับคือยังรถโดยสารรับจ้างนั่นแหละครับ เรือสองชั้น ติดธงชาติ ติดธงเหลือง นั่นสิเป็นสะพาน ซื้อตั๋วแล้วก็ย่างสะพานไปซั่น เรือก็สิจอดอยู่ คล้ายๆ กับชานชาลาของเครื่องบินนั่นแหละครับ แต่ว่าเรือทุกลำก็ต้องไปจุดเดียวกัน บ่คือเครื่องบิน เครื่องบินก็ต้องไปแยกออกหลายประเทศเนาะ อันนี้เรือทุกลำไปเกาะเสม็ดจอดอยู่นี่ แล้วแต่สิได้เรือลำใด คือเอาภาพบรรยากาศยามเที่ยง นั่งอยู่ในต้นสน อากาศดีๆ ครับ เย็นสบาย บ่ต้องลงเล่นนะครับ ผมมาผมบ่ลงเล่นนะ ผมบ่มักน้ำเค็ม มันเหนียว มันต้องไปหาอาบน้ำจืด ผมบ่ลงครับ ก็ขอบคุณกับการรับชมเด้อครับทุกๆ ท่าน